สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่บ้านน้ำอ่างนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แปลงนาของคุณลุงทวีนะครับ หลังจากได้หมัก สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาถามคุณลุงกันว่า หลังการหมักแล้วก็ลุงหว่านข้าวลุงบอกว่าลุงเจอปัญหาปัญหาอะไรครับ
ฝนตกครับ
ฝนตกเยอะไหมครับ
เยอะครับสามวันเลยครับ ติดกันมาครับ
สามวันเลยนะครับ
ครับ
หว่านข้าวเสร็จฝน
แล้ว
หว่านข้าวเสร็จ
ตกสามวัน
แล้วฝนก็ตกลงมาสามวันครับ
อืม
โอ้โห
ตกเยอะไหมครับ
ตกเยอะครับ
อ๋อเยอะเลย
เยอะจนท่วมท่วมเม็ดข้าวแล้วแหละครับ พอดีน้ำผมเปิดทิ้งแล้วมันแห้งไวทีนี้เม็ด
อ๋อ
อืม
ข้าวผมก็ขึ้นมา
อ๋อ
เขียวถึงขนาดนี้แล้วครับ
ครับก็คือขึ้นหมดนะครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ไม่มีตรงไหนเป็นแอ่งเป็นหลุมนะครับคือขึ้นหมดเลย
อ่า นี่นะคะทุกคน ขึ้นเสมอทั้งแปลงเลยนะลุง
ครับ
ทีแรกคิดว่าข้าวจะไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห ดูสิคะทุกคน
ก็คือหลังจากไปการหมักนะครับ ก็คือเราจะได้อินทรีย์วัตถุจากตอสั่งฟางข้าว แล้วก็ฟื้นฟูสภาพโครงสร้างดินนะครับ ก็จะทำให้ข้าวแตกต้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะมีอาหารกินเลยก็จะทำให้เขียวงามเลยนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเขียวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เพิ่งใส่น้ำเป็นวัน
อ่า
วันที่สองครับ
วันที่สองนะครับ
อ๋อ
วันที่สอง
ยังใส่ไม่ทั่วดีน้ำ
ครับ
เดี๋ยวดูข้าวไกลๆเนาะ
ใส่วันที่สองแล้ว
ข้าวก็เขียวสมบูรณ์ดีนะลุง
ครับ
แล้วก็ขึ้นสม่ำเสมอกันดีเนาะ
ครับ
นี่เป็นผลดีจากการที่เราหมักย่อยสลายเนาะตอซังฟางข้าวได้
ครับ
ครับ
ปุ๋ยอย่างดีเลย
นั้น
แล้วลุงเรื่องเรื่องข้าวดีดนี่หายไปเลยใช่ไหม
ครับ คิดว่าปีนี้คงหายครับ เพราะว่าปีก่อนไอ้ครั้งก่อนไปมันก็ร้อยก็หายไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืม
จากมารุ่นที่แล้วนะครับ
หายจากลงที่แล้วครับ
ลุงก็ใช้ซ้ำมาอีกรอบนึง
แต่ใช้ซ้ำมาอีกรอบนึงแต่รอบนี้มันก็ยังไม่มีขึ้นครับ
อืม
อืม
ครับ
เดี๋ยวเรา
อย่างนี้คงจะสูญพันธุ์ละมั้งข้าว
เดี๋ยว
ครับผม
ดีดเนี่ย
เรามาดูกันนะครับ ว่าข้าวดีดจะสูญพันธุ์ไหมครับสำหรับแปลงนาของคุณลุงทวีนะครับ
ค่ะ ของคุณลุงทวีนะคะ
ใช่เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆ
ค่ะ อ่าฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ใครที่อยากจะมาดูแปลงนาก็เชิญมาได้เลยเนาะลุง
ได้เลยครับ
ตรงจุดไหนลุงแจ้งพิกัดหน่อย
แจ้งพิกัดผมก็อยู่ที่น้ำอ่างอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับเบอร์โทรลุงครับ
อืม
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด ครับ
ค่ะ ลุงทวีมี
ครับติดต่อมาได้
ครับ
เจริญ
เลย
ครับผม
นี่ค่ะ ตัวจริงนะคะ ชาวนาตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ